ตำรวจพัทยา หนักกว่ากรุงเทพ รีด 60,000 จับบุหรี่ไฟฟ้า โทษจิ๊บจ๊อยแค่เด้ง ตำรวจอย่าอยู่เหนือกฎหมายอาญา มีภาพเห็นจะจะยังเถียงไม่ได้รีดเงิน แค่ยอมรับว่าเป็นคนที่อยู่ในภาพจริง คนเลยสงสัยว่าเหตุใดถึงไม่ดำเนินคดีกล่าวโทษความผิดทางอาญา คำสั่งให้ไปช่วยราชการแล้วสอบสวนทางวินัย กว่าจะสอบสวนเสร็จสิ้นคงใช้เวลานาน แล้วถ้าหากมีการช่วยเหลือกัน การกล่าวโทษทางคดีอาญาก็คงไม่เกิดขึ้น ตำรวจนายนี้ก็ยังคงรับราชการ ยังมีเงินเดือน มีเบี้ยหวัด มียศถาบรรดาศักดิ์ มีอำนาจหน้าที่ สามารถพกพาอาวุธปืนได้ ผิดกับประชาชนทั่วไป หากมีพฤติกรรมรีดไถก็จะโดนข้อหาร้ายแรง นี่กระมังเป็นสาเหตุที่ทำให้ตำรวจบางนาย มีพฤติกรรมลุแก่อำนาจ มีพฤติกรรมรีดไถประชาชนจนเคยชิน ไม่หวั่นเกรง เพราะอาจมีนายบางคนคอยคุ้มกะลาหัว หรืออาชีพตำรวจอยู่เหนือกฎหมายอาญา ถึงคิวตำรวจพัทยามีเรื่องฉาวโฉ่ไม่แพ้เรื่องราวของตำรวจนครบาลห้วยขวาง กรณีไปจับดาราสาวไต้หวันที่กำลังเป็นข่าวโด่งดังอยู่ขณะนี้ โดยตำรวจที่พัทยาไปจับบุหรี่ไฟฟ้านักท่องเที่ยวชาวจีน แล้วเรียกรับเงินเหมือนกัน โดยกลุ่มไกด์จีนได้ออกมาแฉโดยส่งข่าวสารข้อมูลต่อๆกันในกลุ่มไกด์ว่าลูกทัวร์ชาวจีนของตนเองโดนตำรวจที่พัทยาเรียกเงินในคดีจับบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งเรื่องดังกล่าวเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันนี้เอง เหตุการณ์เกิดที่พัทยาประมาณวันที่ 28-29 มกราคมที่ผ่านมา ลูกทัวร์ถูกจับบุหรี่ไฟฟ้าที่พัทยาถูกเรียกค่าปรับ 60,000 บาท นักท่องเที่ยวต่อรองเหลือ 30,000 บาท พร้อมกับมีคลิปภาพถ่ายยืนยัน จากกรณีดังกล่าวพลตำรวจตรีกำพล ลีลาประภาพรมีหนังสือสั่งการด่วนที่สุดให้ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาตรวจสอบข้อเท็จจริง เบื้องต้นทราบว่าบุคคลที่ปรากฏตามภาพข่าว คือดาบตำรวจนพกฤษผู้บังคับหมู่งานจราจรสภ.เมืองพัทยา โดยพันตำรวจเอกกุลชาติกุลชัย ผู้กำกับสภ.เมืองพัทยาได้รายงานเพิ่มเติมว่า จากการตรวจสอบเบื้องต้นน่าเชื่อว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงตามที่ปรากฏในข่าว เพื่อให้ข้อเท็จจริงเป็นที่ยุติ ทางตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี จึงมีคำสั่งที่ 34/2566 ลงวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2566 ให้ดาบตำรวจนพกฤษไปปฏิบัติราชการณศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี โดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งเดิม และมีคำสั่งที่ 35/2566 ลงวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2566 แต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงโดยละเอียดเพื่อรายงานให้ทราบในคราวต่อไป สังคมเลยตั้งข้อสงสัยว่า กรณีการทำตนเป็นมาเฟียรีดไถเงินประชาชนทำไมคนเป็นตำรวจจึงแค่โดนเด้งโดนย้ายหรือโดนสอบสวนความผิดวินัยซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาเนิ่นนานจนบางครั้งไม่ทราบผลจะออกมาอย่างใดมีการลงโทษผู้กระทำความผิดอย่างไรทำไมไม่ดำเนินคดีอาญาด้วยเหมือนประชาชนทั่วไปเพราะเมื่อเจ้าหน้าที่รัฐกระทำความผิดก็จะต้องโดนโทษความผิดทางวินัยและโทษความผิดทางอาญาด้วยมิใช่หรือทำไมจึงไม่ดำเนินคดีควบคู่กันไป เพราะระหว่างตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยตำรวจนายนี้ก็ยังคงรับราชการยังมีเงินเดือนมีเบี้ยหวัดสามารถพกพาอาวุธปืนได้ผิดกับประชาชนทั่วไปหากมีพฤติกรรมรีดไถก็จะโดนข้อหาร้ายแรงโดนคดีอาญาต้องประกันตัวออกมาสู้คดีต้องจ้างทนายออกมาแก้ต่างบางคนไม่มีเงินประกันตัวหรือเมื่อเจ้าหน้าที่รัฐคัดค้านการประกันตัวก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุกในตารางทันทีเหตุใดถึงไม่ดำเนินคดีกล่าวโทษความผิดทางอาญาควบคู่ไปกับความผิดทางวินัยหรือว่าอาชีพตำรวจอยู่เหนือกฎหมายอาญาและทำไมไม่ให้ออกจากราชการไว้ก่อนตามกฎหมายที่ระบุไว้เพราะตามประมวลกฎหมายอาญาหมวด 2 ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการมาตรา 148 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบข่มขืนใจหรือจูงใจเพื่อให้บุคคลใดมอบให้หรือหามาให้ซึ่งทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่ตนเองหรือผู้อื่นต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึง 20 ปีหรือจำคุกตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่ 2,000 บาทถึง 40,000 บาทหรือประหารชีวิต มาตรา 157 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตระหว่างโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปีหรือปรับตั้งแต่ 2,000 ถึง 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับหากคลิปวิดีโอที่ปรากฏเป็นหลักฐานสำคัญแสดงให้เห็นว่าได้กระทำผิดชัดเจนก็จะมีความผิดเป็นอาญาแผ่นดินสามารถกล่าวหาได้ทันทีแล้วพิจารณาให้ออกจากราชการไว้ก่อนได้เช่นเดียวกันทำไมไม่ดำเนินคดี สังคมตั้งข้อสังเกตว่าคำสั่งให้ไปช่วยราชการแล้วสอบสวนทางวินัยกว่าจะสอบสวนเสร็จสิ้นคงใช้เวลานานแล้วหากมีการช่วยเหลือกันการกล่าวโทษทางคดีอาญาก็คงไม่เกิดขึ้น นี่กระมังเป็นสาเหตุที่ทำให้ตำรวจบางนายมีพฤติกรรมลุแก่อำนาจรีดไถประชาชนจนเคยชินไม่หวั่นเกรงเพราะอาจมีนายบางคนที่คอยคุ้มกะลาหัวจึงไม่แปลกใจว่าเหตุใดชื่อเสียงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหม็นเน่าเสียหายซ้ำซากสืบจากข่าวรายงาน